สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้กลับมาเจอผมแมนเก็บซีอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นๆหรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆจากทั่วทุกมุมโลก หากท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลย เราอ่านกันทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ และในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกมเมื่อวานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเป็นครั้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้ ถล่มเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ ซึ่งก็มีสถิติที่น่าสนใจได้เกิดขึ้น พร้อมกับการลงเป็นตัวจริงเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในฤดูกาลนี้ของควนมาตาเพลย์เมเกอร์ชาวสเปน ซึ่งนั่นก็คือนี่เป็นครั้งแรกในฤดูกาลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถจ่ายบอลได้มากกว่า สี่ร้อย ครั้งตั้งแต่ครึ่งแรก และเราก็ได้เห็น connection ที่เกิดขึ้นระหว่างพ่อมดชาวสเปนกับคริสเตียโนโรนัลโด แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆที่สัญญาของควนมาต้ากำลังจะจบลง ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เห็นควนมาต้าที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แน่นอนแหละว่าการจากลาย่อมน่าเศร้าเสมอ หลังจากอยู่กับสโมสรมาเป็นเวลากว่า แปด ปี และมีถ้วยรางวัลความสำเร็จดังนี้ แชมป์ยูโรปาและ เอฟ เอ คัพในปี สองพันสิบหก ลีกคัพและ English Super Cup ในปี สองพันสิบเจ็ด มาต้าลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสาม เกม ยิงไป ห้าสิบเอ็ด ประตู และทำไป สี่สิบเจ็ด แอสซิสต์ ตั้งแต่ถูกซื้อตัวเข้ามาโดยเดวิดมอย ด้วยราคา สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบสี่ ถึงแม้ในช่วงหลังๆเราจะไม่ค่อยได้เห็นมาต้าได้ลงเล่นเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่ แต่ทุกครั้งที่เขาลงมา มาต้าก็จะไล่เวทมนต์อยู่เสมอ เหมือนอย่างเกมที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งหลังจากจบเกมหลายชั่วโมงผ่านไป ก็ยังคงมีแฟนคลับโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเป็นภาพของมาต้าถ่ายรูปกับแฟนๆ แล้วก็แจกลายเซ็นอยู่นอกสนามแม้ว่าฝนจะตกและเวลาก็เลยเที่ยงคืนไปแล้วก็ตาม เขาก็ยังอยู่อำลาแฟนๆเป็นครั้งสุดท้าย ก็เป็นอีกหนึ่งการจากลาที่น่าเศร้า แฟนๆคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะให้เวลาลงเล่นกับควนมาต้ามากกว่านี้ในฤดูกาลที่ผ่านมาหรือไม่ และคิดว่าถ้าเขาได้ลงเล่นมากกว่านี้ สถานการณ์ของทีมจะดีขึ้นหรือไม่ ยังไงก็ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูได้ที่ในคอมเมนต์นะครับ และก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ Player World ในวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับข่าวสารความรู้ความบันเทิงจากคลิปในวันนี้นะครับผมก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ